โอเคสวัสดีครับนะแล้วก็กลับมาจับฉลากนะครับผมผู้โชคดีจากแคมเปญคือกำไรลูกค้ารับโชคสามชั้นนั่นเอง
สวัสดีค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับก็เป็นแคมเปญที่เราทำร่วมกับหัวเว่ย AppGallery นะครับก็เรียกว่าคนที่ซื้อแพ็กเกจมูลค่าขั้นต่ำสามร้อยสิบเก้าบาทนะครับผมต่อหนึ่งใบเสร็จเนาะแล้วส่งมาเนี่ยก็จะมีโอกาสได้ลุ้นรับรางวัล
ใช่ค่ะ อ่า อ่าในเกม ค่ะ หนึ่งสิทธิ์นะคะ
ใช่ตอนนี้เลยรางวัลใหญ่นะครับก็มีรางวัลหัวเว่ย Mate ห้าสิบ Pro
ใช
ไดร์เป่าผม
่
Dyson Supersonic หนึ่งรางวัลเหมือนกันนะครับผม
ค่ะ แล้วก็รวมถึง Occult Figure นะคะจำนวน สี่ รางวัลค่ะ และบัตรกำนัลเซ็นทรัลอีก สิบแปด รางวัลนั่นเองค่ะ
ครับผม
อ่าเซ็นทรัลมูลค่า สองร้อย บาทนะ สิบแปดรางวัลค่ะ
อืม ครับผมที่จะจับเป็นรางวัลเพราะเนื่องจากว่ามีรายชื่อทั้งหมด
อ่า
ชาวอารุ
ครอบคลุมเท่านี้
อืมครูเท่านี้ใช่ครับผม
อ่าประมาณนั้น
ครับผมซึ่งในคราวนี้ก็จะมีการจับฉลากที่ไม่เหมือนคราวก่อนเพราะว่าคราวก่อนเนี่ยเราไล่จากรางวัลเล็กไปรางวัลใหญ่เนาะ
ค่ะ อืมอืม
วันนี้เราจะเปลี่ยนใหม่ก็คือเป็นแยกเป็นสองวงล้อที่เห็นนะครับผมวงล้อข้างล่างเป็นของรางวัล
อ่าใช่
กับรายชื่อผู้โชคดีก็คือเรียกว่าเราจะหมุนรางวัลก่อนว่ารางวัลเนี้ยใครจะเป็นคนได้
ค่ะ ใช่
อืมเพราะว่าไม่ได้เกิดปัญหาว่าแบบเอ้ยทำไมจับรางวัลเล่นแล้วผมชื่อผมออกก่อนผมก็อดสีอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อ่า เออเออใช่ใช่มันมันเพื่อความแฟร์ของทุกคนนะคะ
ใช
ก็คือสุ่มเลยว่าใครได้รางวัลอะไร
่ อืมใช่
ประมาณนั้นค่ะ
ถ้าถ้าเกิดยังงงอยู่ก็ดูของจริงเดี๋ยวเข้าใจเองครับผม
ถูกต้องค่ะ
อ่างั้นแล้วก็มาเริ่มจากรางวัลแรกเลยแล้วกันครับผม
เย
อ่า
้
รางวัลแรกของวันนี้ก็คือ Occult Girl นะครับผมเบอร์สี่นะครับไม่ใช่ไม่ไม่สี่ตัวนะครับเบอร์สี่นะครับ
ออกเขาเกอร์ ค่ะ อ่ามีทั้งหมดสี่ตัวนะคะ
ครับส่วนผู้ที่ได้ไปก็คือคุณนิคลัสนั่นเองเย้ยินดีนะครับ
นิคลาสนะคะ อุ้ยยินดีด้วยครับนะ
โอเค
ออกไปหนึ่งแล้วจากสี่
ครับผม ครับต่อไปรางวัลที่สองของเราในวันนี้นะครับผมไป
ค่ะ ฮึบ
เป็นเซ็นทรัล gift card นะครับผม
เซนทรัลกิฟต์การ์ด ค่ะ ใครจะได้ไปนะ
คนที่ได้ไปคือคุณ
ยอนซามูไรนะคะยินดีด้วยครับผ
ยอนซามูไรเก้าเก้านั่นเอง ดีเลยครับ
ม อ่า ต่อไป
อืมเข้าใจแล้วเนาะโอเคไปครับ
ค่ะ
เราต่อไปคือ
เซ็นทรัลกิ ฟต์การ์ดนะคะ
gift card นะครับผม
ชึบ
คนที่ได้ไปคือคุณโซนิกบูม
โซนิกบูมนะ ยินดีด้วยค่ะ
ครับผมไป
ค่ะสำหรับรายชื่อนะคะ เราก็ทำการสุ่มไม่ให้ ไม่ให้เขาเรียกว่าอะไร ไม่ให้ติดกันเนาะ
ใช่ชื่อจะไม่ติดกันเป็นก้อนครับผม
อ่าเป็นการสุ่ม อุ๊ย ไดสัน
อุ้ย รางวัลได้บอกผมมาแล้วครับผม Dyson Supersonic นะครับผม
รางวัลไดประผมนะคะใครจะได้ไปนะ
คนที่ได้ไปคือคุณเครวี่นะครับในผมอ่ายินดีด้วยครับ
เควี่นะคะ ยินดีด้วยค่ะ เอ และ
เราถัดไปนะครับผม
เซ็นทรัลกิฟต์การ์ดค่ะ
เซ็นทรัล gift card นะครับผม
ใครเอ่ย ใครเอ่ย
ปื๊ด คนแรกคือคุณ
ฟูจิโอ
ฟูจิโอแดกทุกอย่างนะครับผมเก้าเก้า
ดะ เอ็กซ์พี เก้าเก้า something
<laughs> ครับผม
ค่ะ ยินดีด้วยค่ะ
ยินดีด้วยนะครับอ่าเรามาถัดไปเลยครับ
ก็เซ็นทรัลกิฟต์การ์ดนะคะ
เซ็นทรัล gift card นะครับผม
อ่า มีเยอะหน่อย
อ่า
สิบแปด รางวัล
ใช่
อ่า ก็
คุณอาราฮาโตะนั่นเองยินดีนะครับ
อาราฮาโตะค่ะ ยินดีด้วยค่ะ
โอเคครับ
ต่อไป
ไปต่อกันเลย
ไปกันแบบเร็วๆ
ใช่อุ้ย
ออกเขาคิด
อ่าเป็นร่มนะครับผม
เกอรี่ อ่า
ผู้โชคดีที่ได้ร่มแสงไปก็คือคุณ
เมียว
เมียวอ่า <laughs> ยินดีด้วยนะคร
ยินดีด้วัยค่ะ
บ
เฮ้ยล่มออกกี่ตัวละสองปะ
เลือกจะสองนะ
อ่าสองตัวเลยอีกสองตัวค่ะ
อืม
แล้วก็รางวัลใหญ่ที่เป็นหัวเว่ยเมทห้าสิบนะคะ
ครับ ครับผมอ่า
เซ็นทรัล gift card อีกแล้วชึบ
คนที่ได้ไปคือคุณจอห์นฮับนั่นเอง
จอห์นฮับ อืมนะยินดีด้วยค่ะ
ครับผม ต่อไป
ชึบก็ยังเป็น
ยังคงเซ็นทรัล gift card อยู่เหมือนเดิม นะครับผมอ่า
gift card อยู่
เราจะยังคงอยู่กับเซ็นทรัล gift card ไปสักพักหนึ่งเลยนะครับผม
<laughs> ใครเอ่ยคุณอา
<laughs> คุณอานั่นเอง
ค่ะนะยินดีด้วยค่ะ
ครับ
ต่อไป
เฮ้ย เอ้ย ล่มตัวที่สามนะครับผมอ่า
ตัวที่สามมาแล้วครับ
ล่มเบอร์สองนะครับ ผู้โชคดีได้ไปคือคุณ
คุณเซลา
เซนานั่นเอง อ่า ยินดีด้วยนะครับ
ยินดีด้วยค่ะ
ตอนนี้เราเหลือหัวเว่ยเมทโปรกับร่มอีกหนึ่งตัวเนาะ
อ่ะ ใช่
อ่า สองรางวัลใหญ่นะครับผม
เซ็นทรัล gift card
คุณ
คุณโซนี่
ซีโซนีสอ่า คุณโซนีสซีโซนีสนะครับผมประมาณนี้
โซนิส ค่ะ
อ่านชื่อผิดขอไปนะครับ
โอเค มา
ต่อไปคือเซนทัน gift card นั่นเอง
โอเคเอาเซ็นทรัล gift card ไปโย
ตอนนี้ก็ใครที่เหลืออยู่ก็ภาวนาไม่ให้ชื่อออกเองออกนะครับผม <laughs> คุณอาอาควาอาควาลาสักอย่างนะอ่านไม่ออกเหมือนกันขออภัยนะครับผม
<laughs> อาควาส โอเคค่ะ
ต่อไปฮึบ
เรายังเหลือรางวัลใหญ่อยู่นะ
รางวัลเอ้ยเอ้ย
นิดเดียว
เอ้ยยังเป็นเซนทันอยู่นะครับเซน
ค่ะ
gift card อยู่นะครับ คุณกรวีนั่นเองนะครับผีม
ก่อนบ มาใกล้ความจริงละ
อ่าลุ้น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 
อืมใหญ่มาเรื่อยๆละ
ปึ๊บยัง
ก็อืมเซ็นทรัล gift card อยู่
เซนทัน gift card อยู่นะครับผม
ยังไงสิ
ปึ๊บ คุณนนคานนะครับผมห้าเก้าศูนย์สี่นะครับผมยินดีนะครับ
นนคลาสนะคะ อ๋อยินดีด้วยค่ะ
โอเค
อ่ะ
ไปต่อ
ไปต่อกันที่รางวัล
เซนทันเหมือนเดิมนะครับผมเซนทัน gift card
ยังอ่าเล็กอยู่เล็กอยู่ ครับ
ปึ๊บคุณ Son of Two นะครับผมอ่า
สนอ
Son of Two นะครับผม
โอเค
อ่าเซน gift card ไปนะครับ โอเคไปต่อกันเลย
ครับ เฮ้ย
เอ้ย โอ้โหเลยไปหน่อยเดียว
โอ้ยเฉียดไปหน่อย
ครับผม
นั่น gift card
ก็ยังคงอยู่เซนการ์ดครับ อ่า ตอนนี้ก็ภาวนาไม่ให้ชื่อตัวเองออกกันแล้วนะครับผม คนที่เดาอยู่ คุณกีซานั่นเองนะครับผม
คนกีซาเหรอ เซ็นทรัล gift ไปค่ะ
ครับ
ต่อไป
อือ
อ่า ก็ยังเป็นเซ็นทรัล
คงเซนทัน gift card เหมือนเดิมนะครับผม
gift card เหมือนเดิม
ปรืดคุณออสมานั่นเองนะครับ
มา ค่ะ
อ่าเยี่ยมนะครับ
อ่ะ ใกล้ละ ใกล้ความจริง
กันละ เฮ้ย ต่อไปเป็นยังคงเซ็นทรัล gift card เหมือนเดิมนะครับผม
เป็นทัน gift card อยู่นะคะดูซิรางวัลใหญ่เออ
โอ้โห ลุ้นกันเยี่ย ลุ้นกันเยี่ยวเหนียวจริงๆ
เยี่ยวเหนียว
เออคุณเซเวียนะครับผม
คุณเซเวียนะคะเซ็นทรัล gift card ค่ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ต่อไปอืดยังเซ็นทรัล gift card อยู่นะ
อืม gift card gift card จะหมดแล้วค่ะ
ครับ
จะหมดละอะ
อ่าเกือบหมดแล้วเกือบหมดแล้วเกือบหมดแล้ว คุณ back to basic นะครับผม
Back to basic นะคะ
อายเหลืออีกไม่กี่รางวัลนะครับผมเซ็นทรัล gift card อยู่เหมือนเดิมนะครับโอ้โหรางวัลใหญ่ไม่ออกแล้วทีนะหัวเว่ยไม่ออกแล้วทีนะครับคนที่ได้ไปคือคุณเคอร์กี้นั่นเอง
คุณเคอร์กี้นะคะยินดีด้วยค่ะ
นี่นะครับเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วอีกกี่รางวัลอีกสี่รางวัลนะครับผมอ่า
โอ้โห สี่รางวัลกับสี่คน
ลุ้นกันก็เรียกว่าฟ้ากับเหวนะครับผมเป็นเอาเขาเกิลนะครับหัวเว่ยเมทห้าสิบนะครับกับเซ็น
อ่า อ่า อ่า
gift card อีกสองรางวัล
โอเค
ยังคงเป็นเซ็นทรัล
ก็ยัง
gift card อยู่นะครับโอ้ยภาวนาใหญ่ที่ตัวเองออกนะครับ
เฮ้ยผมเตครบนะคะ
ผมเต้ครบนะครับผมรับเซ็น gift card ไปนะครับผมอ่า
เอไปซื้อของช้อปปิ้งอ่ะ
เอาแล้ว เหลืออีกสามรางวัลนะครับผมโอ้โห
อืม
ลุ้นกันเยี่ยวเหนียวแต่ว่า
เยี่ยวเหนียวสามรางวัลนะมา
สามรางวัลนะครับผมเอ้ยแต่สามรางวัลเนี่ยมีอยู่สี่ช่องแสดงว่ามีคนหนึ่งมีสองสิทธิ์นะครับคุณคุณคอริสเบลอ่ามีสองสิทธิ์เอาเอาแล้ว
อ๋อ อ๋อเอามา
อ่ะ วันนี้คือเอาแล้วครับอุ้ยโหเว่ยเมโปรนะครับผมห้าสิบโปรนะครับตอนนี้คุณอคอริสแบบสองในครึ่งหนึ่งนะสองในสี่นะครับคุณอคอริสเบลก็กับคุณริชาร์ดวีหนึ่งนะครับผมอ่า
อุ้ย สองในสี่ เหมือนเชียร์มวย ค่ะ เอามา
ผู้โชคดีได้ไปนั่นก็คือคุณริชาร์ดวีหนึ่งครับผมโอ้โหยินดีด้วยนะครับ
โอ้โห ยินดีด้วยค่ะ รางวัลใหญ่เย
ยินดีนะครับรางวัลใหญ่นะครับคุณริชาร์ดวีหนึ่งนะครับผม
้ คุณเบลบอกเซ็ง
<laughs> อ่ะ ต่อไปคือเซ็นทรัล gift card นะครับเอาแล้วครับ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับจะหลบ
คือไม่อยากไม่
<laughs> จะหลบได้ไหมครับคุณ
กูสงสาร
อคอริสเบลนะครับผมโอ้โหหลบได้นะครับผมคุณอคอริสเบลนะครับ
หลบได้
อ่าก็เรียกคุณกรณ์ก็รับ gift card ไปนะครับส่วนอ่าร่มแสนนะครับก็เป็นของคุณอคอริสเบลไปนะครับผมก็
อ่าแอดเคาน์เตอร์นะคะ อ๋อยินดีด้วยนะคะ
ยินดีด้วยนะครับผมโอ้โห
แบบตุ้มๆต่อมๆอ่ะดูคลิปนี้คงตุ้มๆต่อมๆมากเลยอะค่ะ สู้เขาอันนอ
อ่า อันนี้แม่ล็อกแม่ล็อกหวยนะครับอันนี้ก็คือแบบสุ่มจริงๆนะครับจากใช้เว็บข่อง
ไม่ล็อกหวยครับ ใช
Wheel of Fortune ใช่ไหม Wheel of Name นะครับผมเออใช้
Your name Your fortune
Wheel of Name นะครับผม <laughs> ก็เรียกว่าโอเคนะครับผมก็หวังว่าอ่าผู้ที่ได้รางวัลทุกคนก็
จะ happy นะคะ
จะ happy นะครับผมที่เป็นชื่อตัวเองนะครับผมยังไงก็ยังมีกิจกรรมดีๆอย่างนี้มากมายเลยนะครับผมก็ติด่ตามในอนาคตได้อ่า
ค่ะ ใช ค่ะทั้งในเพจนะคะ Summoners War Thailand เนาะอ่าทาง
ใช่ครับผม
Facebook แล้วก็ YouTube ค่ะ
ใช่ครับผมก็เรียกว่าติดตามให้ตลอดนะครับผมโดยเฉพาะ Facebook เนี่ยต้องติดตามตลอดเลยคือคือถ้าต่อ
อ่า อ่าอ่ามันจะมีกิจกรรมเรื่อยๆเนาะ
ใช่ถ้าเกิดว่าต่อให้ไม่มีขึ้นในขึ้นในฟีดเนี่ยก็กดเข้ามาดูบ้างก็ได้อืมเผื่อเผื่อบางทีแบบบางทีแบบเอ้ยเพจโพสต์แล้วทำไมผมไม่รู้เรื่องเลยอ่าก็คือแบบคุณอาจจะไม่ได้กดเข้ามากดมาดูบ่อยหรือมาคอมเมนต์บ่อยอะไรอย่างนี้ก็เลยทำให้
อืมอืมอืม อ่าอ่าใช่ใช่ อืม อ่า กด see first ไว้ติดดาวไว้อะไรอย่างงี้ก็ได้เรามีกิจกรรมมีของแจกมาอย่างนี้เรื่อยๆแน่นอนค่ะ
ใช่ครับผม ครับผมโอเคยังไงก็รอติดตามกิจกรรมดีๆแบบนี้ในครั้งหน้าเนาะเรียกว่าซื้อแพ็กเกจในเกม
อืม
ได้ของในเกมไปแล้วก็ได้ลุ้นรับรางวัลตรงนี้ด้วย
ใช
อ่ายังไง
่ โหคุ้มยิ่งกว่าคุ้ม
ใช่ครับผมซึ่งเราก็ทำมาตลอดต่อเนื่องนะครับยังไงก็รอติดตามคราวหน้าได้นะครับว่าจะเป็นรางวัลจะใหญ่กว่านี้หรือเปล่าก็ต้องรอดูต่อไปแล้วกันนะครับผม
เออ อ่า ได้ค่ะก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้
อ่า ครับผมยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลใหญ่ทุกคนด้วยนะครับผมในวันนี้อ่ายินดีนะครับโอเคแล้วไว้เจอกันใหม่คราวหน้าก็อย่าลืมติดตามนะครับผม
ค่ะ ค่ะยินดีด้วยนะคะ ใช่ค่ะ
ดีๆครับผมโอเคก็เจอกันใหม่คราวหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อ่า